พี่เอกครับเต้ยว่าเต้ยจะออกรถสักคันนะพี่พี่คิดว่าไงบ้าง
น้องจะออกรถอ่ะ
ใช่ครับ
ก็พี่แนะนำนี้เต้ก็ตั้งคำถามกับตัวเองสักสองคำถาม หนึ่ง จำเป็นต้องมีไหม เช่นจะต้องใช้รถเพื่อรับส่งลูกรับส่งเด็กๆหรือว่ามีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือบุพการีที่เราต้องดูแลท่านต้องไปโรงพยาบาลหรือว่าต้องไปหาหมอแบบนี้หรืออาจจะเป็นกรณีที่เปลี่ยนงานนะครับหรือว่าจะต้องไปทำงานไกลๆโดยสารรถประจำทางหรือใช้รถสาธารณะไม่สะดวกแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนส่วนคำถามที่สอง พร้อมไหมถ้าจะมีรถ คำว่าพร้อมในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราพร้อมที่จะรับภาระไหม ก็คำนวณง่ายๆครับเลยก็ดูว่าปัจจุบันนะฮะรายได้ที่เรารับเนี่ยรับอยู่เท่าไหร่ อาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะว่าจ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็เอาภาระในอนาคตเนี่ยรวมทั้งค่างวดของรถที่จะเกิดขึ้น การ maintenance การต่อภาษีพรบหรือว่าการถ่ายน้ำเครื่องหรืออะไรต่างๆแบบนี้ ก็ต้องเอามาคำนวณด้วยนะครับ คำนวณดูว่า ปัจจุบันรายได้ที่เรารับกับ รายจ่ายที่จะเกิดขึ้นรวมที่ผ่อนรถแล้วเนี่ย มัน balance กันแค่ไหนมันพอไหมถ้ายังเหลืออยู่ ก็ถือว่าเราก็พร้อมที่จะรับภาระมีรถได้แต่ถ้าสมมุติ มันยังฟิตฟิตหรือยังไม่สามารถรับภาระได้ก็แนะนำว่ายังไม่ควรมีครับเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มภาระแล้วก็สร้างความเครียดให้กับตัวเราเองได้ หรือคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ คำนวณแล้วดูแล้วพร้อมที่จะมีรถนะครับสนใจรถสวยๆดีๆก็ติดต่อที่ Wisdomauto ของเราได้เลยนะครับ